สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มจากการใส่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นั้น ที่ใส่ก็ควรจะเป็นตรงกับซ็อกเก็ตที่เขาให้มานะครับ ส่วนอันนี้เป็น Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น ซี พี ยู จาก เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ก็ใช้คู่กับบอร์ดนะครับ บอร์ด ซ็อกเก็ต เอ เอ็ม สี่ นะครับ นี่เขาก็จะ ตอนที่เราซื้อบอร์ดมาเขาจะบอกว่าให้อยู่แล้วว่าจะรองรับ ซี พี ยู ของ Gen อะไรหรือว่ารุ่นอะไร อันนี้ก็จะเป็น Gen ทู ของ Ryzen นะครับ จากค่าย เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี นะครับ อันนี้ก็จะมีนี่นะครับ หัวสามเหลี่ยมตรงนี้ หัวสามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือการบอกมุมว่า ควรจะเอา เอ่อ ซี พี ยู ขึ้นไปตามช่องนี้ เพราะว่าเขากำหนดมาให้แล้วว่าใส่ได้แค่นี้ ถ้าเราเผลอไปกดเข้าไปอาจจะทำให้ขา ซี พี ยู นะครับ เกิดหักหรืองอได้ นี่นะครับ เราต้องใส่เข้าไปด้านนี้เลย พอใส่ตรงล็อกปุ๊บเนี่ย มันก็จะลงมาให้แบบอย่างง่ายดายเลย เมื่อเราใส่ ซี พี ยู เสร็จนะครับ มันก็กด ปุ๊บ ล็อกเอาไว้ ล็อกขานะครับ ไม่ให้ ซี พี ยู ขยับออก ต่อมานะครับ เราก็จะมาใส่ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนวันนี้ก็ใช้เป็นของ Cooler Master อี สอง นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นวันนี้จะหยอดเป็นแบบ ห้า จุดนะครับ แล้วก็จุดตรงกลางนะครับ แต่จริงๆอยากหยอดแบบไหนก็ได้นะครับ กากบาท เอ่อ แบบป้าย หรือว่าแบบ ถั่วเขียว ก็ตามใจเราเลยว่าเราอยาก เอ่อ ใส่แบบไหนที่ ซี พี ยู แต่เราควรจะใส่ให้หน้าสัมผัสของซิลิโคนนั้นถูก เอ่อ ตัว ซิงค์นี่ดีที่สุดนะครับ เพื่อระบายความร้อน การระบายความร้อนที่ดี อ่า พอใส่เสร็จแล้วครับ เราควรจะดูด้านซิงค์ว่าเราควรจะใส่ด้านไหน ซิงค์ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ เพราะว่า เอ่อ หัวเขา หัวเขายาวมาทางนี้นะ อ่า น่าจะควรจะเป็นทางนี้นะครับ โอเค ทางนี้แหละครับ เอ่อ ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็จะมี เอ่อ น็อตมาให้ แล้วก็ควรจะใส่ให้ตรง รูน็อตนั้นนะครับ แล้วก็ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขอเอาไขควงก่อน เพราะว่าเราต้อง เชื่อม heat sink เข้าไปกับ ซี พี ยู ก็ควรจะใช้ ความรุนแรงสักนิดนึงนะครับ <laughs> เพื่อขาน็อตนั้นจะได้ ติดกับ ขาน็อตจะได้ติดกับบล็อกหลังของ ซี พี ยู นะครับ ต้องกดลงไปหน่อย เพราะว่า บล็อกหลังนี้มันเข้ายาก โอเค ประมาณนี้ก็พอดีแล้วครับ ก็ใส่ทั้งสี่ด้านเลยครับ ขันน็อตให้ครบสี่ด้านเลย ก็เช็คดูว่า หลังบอร์ดกับ ซี พี ยู นั้นติดกันดีแล้วหรือยังนะ ว่าออกมาอาจจะมีปัญหาที่ว่า ซี พี ยู กับ sink นั้นเด้ง ขาไม่เท่ากันแล้วก็ใส่แค่สามตัวก็อาจจะร้อนได้ เพราะว่าหน้าสัมผัสของ sink อ่ะมันมันไม่ติดกับเมนบอร์ดนะครับ ก็เกิดทำให้เกิดความร้อนได้ เรียบร้อยครบทุกด้านทุกมุมนะครับ ถูๆหน่อย นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับเกาะนี่จะเป็นฝาหลังนะครับ เราสามารถยกได้แบบนี้ได้เลย ก็ไม่พังหรอกครับ อันนี้รับประกัน ประมาณนี้นะครับในการใส่บอร์ด ต่อมานะครับก็คือการใส่แรมนะครับ แรมนี้ก็ใส่ให้ฟันนั้นตรงสล็อตของเขาเลยนะครับ ตัวนี้บอร์ดตัวนี้ก็จะรองรับแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับจะเป็น bus ตั้งแต่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ขึ้นไปเลย เราก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยนี่คือตรงล็อกนะครับ เสียงแบบนี้ แล้วก็สามารถกดได้เลย ก็จะใส่แบบ Duo ครับ Duo Channel นะครับ ก็จะใส่ให้แบบแรมนั้นช่วยกันทำงานนะครับ คือต้องใส่แบบสลับกัน ไม่ใช่แบบใส่ติดสองช่องด้วยกันนะครับอ่า อย่างนั้นจะทำงานแค่ช่องเดียว แต่ก็จะเห็นแรม เป็นแปดหรือสิบหกหรือว่าแรมที่เราใส่คู่กันนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ควรจะใส่ อุปกรณ์ภายในบอร์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นการยากในการประกอบภายใน เพราะว่าพอเข้าเคสแล้วจะทำให้ เรายากขึ้น มันไม่สะดวกที่จะใส่อะครับ เพราะมันมันเล็ก เคสมันเล็กแล้ว มันมืดอาจจะใส่ยาก เพราะน็อตก็ไม่ได้ตัวใหญ่ ที่ขนาดที่ว่าจะใส่ได้ ง่ายขนาดนั้นในเคสที่ไม่ได้ใหญ่ นี้เราก็จะใส่ เอส เอส ดี ต่อนะครับ สล็อตนี้เป็น เอฟ เอฟ ดี เอ็ม ทู นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของ เอส เอส ดี เอ็ม ทู แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ใส่ให้มันเข้าไปข้างในลึกๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตลงไป อันนี้เป็นช่องสำหรับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น SATA เอ็ม ทู ธรรมดาหรือ เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี ตัวนี้ก็จะเป็นอของ Battle Blue นะครับ ห้าร้อย กิก ต่อไปนะครับคือการนำเมนบอร์ดนั้นใส่เข้าเคสคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ควรจัดสายจัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ๋อเคสบางเคสอาจจะมีพัดลมมาให้ เพราะเป็นเคสที่มีพัดลมเอ่อ อาร์ จี บี แถมมาก็ต้องมีสายโน่นสายนี่ระยงระยางครับ ถ้าเคสธรรมดาก็จะไม่ค่อยมีครับจะมีแค่พัดลมเคสตัวเดียว อันนี้ก็ใส่ให้ตรง หลังของเมนบอร์ดนะครับ มันก็จะมีล็อกมาให้ แล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยของ ซี พี ยู ที่เราจะจัดหรือว่าคอม หรือว่าเมนบอร์ดที่เราจะใส่เข้าไปในเคสนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังมีปัญหากับสาย power supply ที่จัดเรียงไว้แล้ว เพราะว่าไม่อยากให้ยุ่งยากก็ควรจะ เอาสายออกก่อนนะแต่อันนี้ไม่ได้ออกมาเพราะว่า เคยจัดไปแล้ว แล้วติดหนวดกุ้งก็ ทำให้มีปัญหานิดนึงในการทำ อันนี้ก็จะเป็นสายที่จับอยู่อันนี้ก็คือจะเป็นสาย ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ ก็คือตัว ซี พี ยู ที่จะ ใส่ไฟเลี้ยง เข้าไปจากเมนบอร์ดที่จากเมนบอร์ดที่รับมาจาก power supply อีกทีนึงครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อแปด pin นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเสียบสายไฟเลี้ยง การ์ดจอนะครับ ก็เริ่มจากการเลือกฝั่งเลยนะครับว่า เราต้องเอาคู่กับตัวไหน มาดูหัวเขาก่อนนะครับว่า หัวมันอยู่ทางด้านไหน อ่า ด้านนี้ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลย ได้ไหม เราเสียบผิดด้าน ต้องเอาด้านนี้ลงนะครับ ไปเอาด้านด้านที่หนีบลง เพราะว่า เป๊ะ เรียบร้อยหนึ่งตัว อันนี้อีก ขออนุญาตนะครับ เอาให้มัน เราต้องเลือกด้วยครับว่าควรจะใส่สายด้านไหนดี เพราะว่า เออมันจะได้ไม่รกเคสนะครับ แล้วก็ คู่ โอ้ย เข้ายังเนี่ย โอเค ใส่ไฟเลี้ยงเข้าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ต้องมาไขน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อพยุงการ์ดจอไว้ครับ ตัวนี้ใส่หนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่ ต้องใส่บล็อกก่อน โอเค นี่น่าจะใส่ยากหน่อยครับ อ่าน็อตตัวนี้จำเป็นต้องใส่มากเลยครับ เพราะว่าเป็นการพยุง เอา วี จี เอ เอาไว้ เพราะว่ามันหนักนะครับ จอของเราหนักมาก แล้วก็ ก็ต้องพยุงตัวมันไว้เหมือนกัน ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ครบ ใส่ครบช่องนะครับ สามช่อง เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบคอมพิวเตอร์ครบทุกอย่าง ไฟเลี้ยง การ์ดจอไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ไฟเลี้ยง ซี พี ยู แล้วก็ จริงๆถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์ก็ควรจะมีไฟเลี้ยงของฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็สาย SATA อันนี้เราใช้ เอ็ม ทู เลยไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็จะเป็นพัดลม ซี พี ยู นะครับ ประมาณนี้เลยครับในการ ประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากประกอบสายไฟเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาตรวจอีกครั้งนะว่าเราเสียบสายอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีสาย Audio นะครับหรือ F Audio นะครับก็ที่จะเป็นสายที่เชื่อมต่อกับเคสของเรานะครับอันนี้สาย พัดลมเคสนะครับแล้วก็สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับก็สาย power นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับเพื่อการเปิดเครื่องที่กดปุ่มจากเคสนะครับแล้วก็ สาย ไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับหรือกราฟิกการ์ดนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ power supply เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับแล้วก็สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดครับ สายพัดลม ซี พี ยู ครับ สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ เช็คเพื่อความเรียบร้อยนะครับผ่าน BIOS ครับ เอส เอส ดี ครับ แรมครับ นี่คือการตรวจทานนะครับเราเสียบสายอะไรเรียบร้อยหรือยัง นี่นะครับหลังจาก ประกอบคอมแล้วก็ลง Windows เสร็จแล้วสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างปกติเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เช็คสายเช็คอะไรเรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วก็เปิดแล้วก็ลง Windows นะครับแล้วก็ใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณที่เข้าร่วมการอบรมครับขอบคุณครับ